ชุดนี้ ห้าพัน วัตต์นะครับ แอร์ได้นะแอร์ได้หนึ่งตัว หมื่นสองพัน พี ยู นะแล้วก็ พัดลมตู้เย็นในบ้านนี่สบายๆนะครับนะฮะไฟ อย่าเกิน ห้าพัน วัตต์แล้วกันแต่ตัวนี้มันพีคสุดก็น่าจะประมาณ ไม่ถึง ห้าพัน หรอกมั้งนะฮะแต่นี่ว่า เผื่อไว้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีระบบเนมิติกตั้งเวลาแล้วก็ เทโนทัมเมอร์แล้วก็พวกสวิตช์ต่างๆนะกันฟ้ากันไฟ ฟ้าผ่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี พี ที นี่ หกสิบ แอมป์นะครับแผงโซล่าเซลล์ผมใช้สองแผงนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทสองแผงนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้ร้อยแอมป์นะนะครับ สามสิบสามจุดสอง นะครับทั้งหมดแปดก้อนนะครับตัวนี้ใช้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ห้าพัน วัตต์ตัวนี้ใช้ระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่า ราคาก็ไม่แพงครับรวมแผ่นรวมอะไรนี่นะงบก็ประมาณนะไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับ มีเน็ตไม่ติดนะครับ ตัดระบบโซล่าเซลล์และไฟบ้านนะฮะเอาโซล่าเซลล์นี่เป็นหลักนะครับ โซล่าเซลล์หมดก็จะเป็นไฟบ้านทันทีถ้าตัวนี้ ไฟเต็ม ชาร์จเต็มแล้วมันก็จะ auto กลับมาใช้งานเป็นโซล่าเซลล์มันจะตัดเองโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องทำอะไรนะครับนะฮะ สนใจก็สอบถามได้นะครับนะฮะ พี พี ที ตัวนี้นะครับก็หกสิบวัตต์นะฮะ ชาร์จได้นะครับไฟได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับ พี วี หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะ นะฮะตัวนี้ผมตั้งไว้ ชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับ นะฮะ ระบบการชาร์จใช้ได้ฮะสองแผ่นนี้ชาร์จได้เร็วเลยนะ คนที่มีบ้านต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่มีแอร์เลยเนี่ยนะ โอ้แค่ ห้าพัน วัตต์นี่แหละครับระบบแล้วก็แบตเตอรี่สักประมาณนี้ฮะ สักร้อย ร้อยแอมป์ร้อยกว่าประมาณนี้นะครับนะฮะ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสักประมาณสองแผงขึ้นไปถ้างบน้อยก็สักสามแผงก็ได้นะครับสองแผงก็ยังได้อยู่นะครับสองแผงนี่ก็ได้นะครับถ้าแดดดีๆชาร์จเต็มแบตเลยมันอยู่ได้ทั้งคืนนะฮะชนวันเลยนะครับ เตารีดพัดลมอะไรพวกนี้นะสบายๆฮะอยู่ได้เลยนะครับทั้งวันถ้า ไม่ใช่แอร์แอร์ไม่ได้นะครับถ้าลองว่าจะเล่นทั้งวันทั้งคืนนะฮะถ้าแบตมันจะช่วยอะไรไม่ได้คือแบตมันจะหมดก่อนนะครับ